อ๋อ นี่เด็กวัยรุ่นนะครับมาหานะครับ ที่บ้านนะครับ
สวัสดีครับ
เอ้า โอ้เป็นลูกศิษย์ครับพี่น้องครับ ลูกศิษย์ อันนี้เจ้าปอนะครับเอาเจ้าปอไปที่ไหมปอ
สวัสดีครับ
โอ้อันนี้เจ้าเติ้ลนะครับผม
สวัสดีครับ
มามาแก้รอหรืออะไรยังไงไงนี่ฮะ
มาซื้อนกครับ
ฮะ
มาซื้อนกครับ
มาซื้อนก
ครับ
เอ้า มาซื้อนกยังไง ไม่เคยเห็นเล่นนกเลย อ๋อเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนทราบเหมือนกันว่ามายังไงนะครับลูกศิษย์นะครับอันนี้เจ้าเติ้ลใช่ไหมเติ้ล
ครับผม
ตอนนี้ไปเรียนที่ไหนตอนนี้
น้ำพองศึกษาครับ
ไปเรียนนครศึกษา
ครับ
โอ้อยู่มไหนแล้ว
มสองครับ จะขึ้นมสามแล้วครับ
มสองปีนี้ เอาขึ้นมสามแล้ว โอ้คือจบโรงเรียนครูนี่ตอนอยู่ปหกใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ไปต่อ อ่ามัธยมที่นู่น
ครับผม
อ๋อเอ้ายังไงนี่เล่นนกยังไงไม่ครูไม่ทราบเลย นะ
ไปเลี้ยงควายเลยเจอนกเลยอยากเลี้ยงครับ อยากเลี้ยงครับ
ไปเลี้ยงควาย
ครับ
เอาแถวนั้นมีคนพาเล่นไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
เอาแล้วรู้จัก ได้ไงว่าครูเลี้ยงนกยังไงอะไรยังไง
เห็นในช่อง YouTube ครับ
โอ้เห็นในช่อง YouTube โอ้ก็เลยเห็นก็เลยอยากเลี้ยงทีนี้
ครับ
โอ้โหครับก็ถือว่าเป็น อ่ามือใหม่เซียนใหม่ นะ ต่อนกอะไรหรือยัง
ยังไม่ต่อครับ ต่อแต่ไก่
อ่ามีพนกพะเนียดอะไรหรือยังนี่
มีแล้วครับ
มีแล้วเอาไปได้มาจากไหนพะเนียด
ซื้อมาครับ
ซื้อมาจากช่างไหน
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืมเอ้า แล้วเราไปซื้อกับใครมา
ซื้อในเฟซครับ
ซื้อในเฟซ
ครับผม
โอ้ แสดงว่าจะ อยากเลี้ยงต่ออยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอยากจะเลี้ยงต่อ อ่ามีความชอบโดยส่วนตัวเลยไม่มีใครพาเล่น
ครับ
นะครับผมเป็นลูกศิษย์ที่อยู่บ้านบ้านหัวหนองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าบ้านหัวหนองนี่ก็น่าจะ อยู่กับ เซียนเม็ด เนาะแต่พอดีเซียนเม็ดนั้น ได้จากเราไปแล้วอุ้ยไม่ใช่ครับได้ย้ายไปที่อื่นแล้วนะครับผมก็ ยังไงเดี๋ยว การฝึก เล่นการฝึกต่อการฝึกเลี้ยงก็น่าจะพอ พอจะคือพอรู้เนาะเติ้ลเพราะว่าได้ได้ดูคลิปครูใช่ไหม
ครับผม ครับ
อืมโอเคโอเคละ ทีนี้จุดประสงค์วันนี้จะมายังไงวันนี้ จะอยากได้นกแบบไหน
มาซื้อนกครับ
ฮะ
มาซื้อนกไปเลี้ยงครับ เอาไปไว้ต่อ
จะเป็นนกต่อหรือเป็นนกใหม่
นกไหนก็ได้ครับ
เอาเอาถ้าเป็นนกต่อมันได้ต่อเลยนะ
ได้หมดครับ
อ่า ถ้าเป็นนกใหม่ก็ต้องต้องรอระยะเวลา
ครับ
อ่า คือแต่ใจจริงก็อยากต่ออยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเศร้าอะไรมียัง
มีแล้วครับ
เศร้าก็มีอีกแล้ว
ครับ
สั่งซื้อทางเฟซ
ไปซื้อที่ขอนแก่นครับ
โอ้ยที่ขอนแก่น แล้วพ่อแม่รู้ไหมนี่
รู้ครับ
พ่อแม่ว่ายังไง
ไม่ว่าครับ
พ่อแม่ไม่ว่า
ครับ
โอ้ดีเลยดีเลยพ่อแม่สนับสนุนไหมหรือว่า ไม่พูดแต่ไม่ด่าหรือยังไง
ไม่ด่าครับ
ไม่ด่าแต่ว่าไม่ได้พูดว่าให้เล่นใช่ไหมครับโอ
ครับ ครับ แต่ตา
้
ตาผมก็เล่นหมดครับ
ฮะ
ตาผมทวดผมก็เล่นหมดครับ
หมายถึงว่า อ่าทวดก็เล่นเล่นได้อะไรหมายถึงว่าเล่นนกเขานี่
ใช่ครับ
แล้วก็มาตายอีก
ครับ
โอ้ แล้วก็ตกมาถึงหลานใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหครับมันคือมันเป็นเชื้อสายอยู่นะครับแล้วก็ เห็นเนี่ยก็คืออยู่ดีๆไปเลี้ยงควายได้ยินเสียงนกมันรู้สึกยังไงเซียนใหม่
โอ้ อยากเอาไปต่อเลยครับ
อืมมันเกิดความชอบขึ้นมาเลยเนาะเติ้ลเนาะ
ครับ
โอ้โหนี่แหละครับเขาเรียกว่า อ่า มันอยู่ในสายเลือดนะครับอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วพอเจอปุ๊บก็ อ่าอยากต่ออยากเล่นเลย นะครับผมก็ ยังไงดีเนาะวันนี้เอา อ่าตัวต่อได้เมื่อวานเอาเอาไปต่อไหม
เอา
ต่อได้ไหมต่อได้ไหมต่อได้เมื่อวานนี่ต่อได้ยัง
ยังไม่ได้ครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่ได้เอาไปต่อ
ต้องรอเลยหรือว่ายังไง ต้องรอไหม
รอก็ได้ครับ
อ่า เอาละเอาละเอาละถือว่าดีแล้วครับพี่น้องครับมือใหม่เซียนใหม่วันนี้เจอมือใหม่เซียนใหม่จริงๆนะครับผม อ่าเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับมาหาก็ อ่าสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวนกตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ครับ
<laughs> ทำไมไม่เอาตัวเมีย
ตัวเมียไม่เลี้ยงครับ
เพราะว่าอะไร
ไม่ ไม่ชอบเลี้ยงตัวเมียครับ
เออเสียงขันมันไม่ดีเลยหรือว่ามันออกไข่ได้ด้วยนะหรือยังไง
อืม อยากเลี้ยงตัวผู้อะครับ
<laughs> อยากเลี้ยงตัวผู้นะครับเออเอาเอาเอา เอ๊ะจะเอาตัวไหนให้เนาะทีนี้นะ เอ่อมีตัว ปีกแดงเอาไหมปีกแดง
เอาครับ
<laughs> ปีกแดงปีกแดงนกกระปูนนะเอามา <laughs> เป็นไงมาบ้านครูนกเป็นไง มี
เยอะมากครับ
ฮะ
เยอะมากครับ
เยอะเหรอ
ครับ
อืมแล้วอยู่บ้านมีกี่ตัวหรือยัง
มีตัวหนึ่งครับ
เอ้ามีแล้วเหรอ
ครับ
ได้มายังไง
ไปซื้อมาครับ
ซื้ออีกแล้ว อ่าเป็นนกต่อหรือว่าเป็นนกใหม่
นกเขาขาวครับ
นกขาวขาว
ครับ
เอ้าซื้อมาจากที่ไหนนี่
ซื้อมาจากตลาดจตุจักรครับ
ในกรุงเทพนะ
ใช่ครับ
เอ้าไปยังไงไปยังไง
ไปเที่ยวเลยไปแวะดูครับ
เลยซื้อเอานกขาวขาวมา
ครับ
เอาขาวทั้งตัวไหมหรือว่าสลับขาวมีขาวมี
ขาวทั้งตัวเลยครับ
ขาวทั้งตัว
ครับ
อืมแสดงว่าผ่านการ การเลี้ยงกันเลี้ยงมากี่เดือนแล้วนกเขาขาว
เลี้ยงมาเดือนหนึ่งแล้วครับ
เดือนถึงแล้ว อืมครับครับครับเอา โอเคครับสัมภาษณ์เบื้องต้นไม่ใช่แหละเพราะว่า อ่าอยากจะ อ่า ให้รู้ว่าเลี้ยงยังไงนะครับพอดีเห็นว่า ได้เลี้ยงนกเขาไปแล้วนะครับหนึ่งเดือนแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับส่วนสูตรอะไรก็น่าจะดูอยู่ในคลิปอยู่แล้วเนาะเต้นเนาะ
ครับ
เอาละทีนี้ อ่าเป็นที่ผมละทีนี้จะให้ตัวไหนวันนี้เตรียมเงินมากี่แสนวันนี้ อ่ะ
เตรียมมาเยอะอยู่ครับ
<laughs> เตรียมมาเยอะอยู่ครับ <laughs> เพราะว่าเขาขายนกไปเห็นไหมได้ได้ดูคลิปครูไหม
ไม่ได้ดูครับ
เอาไม่ได้ดูเลยที่เขาขายไปที่อ่าอะไรนะเก้าตัวแสนสองนะ
ไม่ได้ดูเลยครับ
ไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ได้กดเข้าไปดู
เอาหานกอย่างเดียวตอนนี้
ครับ
อ่า นะครับผมจะตัวไหนให้นอกทีนี้ อยากได้ตัวไหนเอาที่บ้านเอาที่บ้านครูอยากได้ตัวไหน ถ้าเป็นไปได้
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
ฮะ
ยังไม่ดูเลยครับ
ยังไม่ได้ดูอืม เอาแล้วรู้ไหมว่าตัวไหนดีในค่ายครู
ไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เลย เอาทีนี้จะให้ตัวไหนเนาะทีนี้จะไม่โดนโกหกแล้วทีนี้ <laughs> เอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะ เอานก อ่าตัวหนึ่งให้แล้วกันเพราะว่ามัน มันได้อายุแล้วนะเติ้ลมันได้
ครับ
อาอายุสองปีแล้ว
ครับ
นะครับ เป็นนกที่ อ่าเขาให้ครูมานะครับอ่าเหมือนกันก็คือ
ครับ
มันครูมันอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนกอะขันนะครับเป็น
ครับ
สองกุกเต็มเสียงกลางหองเสียงพ่อมากนะครับครูก็จะเอาไว้ ไว้เล่นไว้ฝึกอยู่แต่ว่า อ่า ไม่รู้ว่าจะมีเวลาฝึกหรือเปล่าว่านกครูมันก็เยอะเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่า อ่า ไปก็ให้มานะครับเดี๋ยวจะให้ดูตัวนะครับอาจจะอาจจะมีดิ้นนิดนึงเพราะว่านกอ่าตัวนี้รู้สึกว่าจะเปรียวนิดๆแต่ว่าน่าจะ
ครับ
อ่าเอาไปให้ชินแล้วก็น่าจะออกต่อได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวไปดูตัวครับครับก็มาดูนกตัวนี้นะครับผมที่ อ่าจะให้นะครับ เซียนเติ้ล นะครับไปเลี้ยงนะครับก็เป็นนกที่ ได้จากคุณลุงยุทธนะครับคุณลุงยุทธจาก บ้าน หนองหินนะครับในขอนแก่นนั่นแหละครับผม นะวันนั้นท่านให้มาตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปให้ดูนะครับ ก็กำลังศึกษาอยู่นะครับเป็นนก ลูกเพาะนะครับเป็นป่าร้อยนะเติ้ลป่าร้อยนะแต่ว่า ผสมออกมานะครับตัวนี้ขันแล้วนะครับคูแล้วด้วยนะครับ ขันคูอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงแต่ว่านกมันยังพูดง่ายๆว่ามันยังมีความเปรียวอยู่ครับพี่น้อง นะครับก็ถือว่าดีครับจะได้เล่นนานๆหน่อย นะครับนี่ นะก็จะ แบ่งปันให้กับ เซียนเติ้ลไปลองดูนะครับคิดว่าน่าจะเอาไปเลี้ยงสักประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับน่าจะออกฝึกได้เลยเพราะว่านกมันได้อายุแล้ว นะครับนกมันได้อายุแล้วน่าจะ สองปีอ่ะพี่น้องนะครับได้รออีกสักหน่อย ก็น่าจะสองปีกว่าๆนะครับแต่ว่ามันเป็นลูกนกนี่ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะประมาณสัก สองปีครึ่งนะครับนะหรือมากกว่านั้นนะครับถ้าอดใจได้นะครับแต่ถ้าอดใจไม่ได้ก็ เอาสักประมาณนี่แหละสองสามเดือนให้มันสนิทให้มัน คุ้นชินกับเจ้าของนะครับนะ อันนี้ก็ตัวไหนคูขึ้นมันคูดักเลยนะเติ้ลตัวนี้นะ ก็จะลองให้ไปเลี้ยงดูนะครับเป็นนก บ้านน้องบ้านน้องหินนะครับนกลุงยุทธนะครับ ที่ท่านสายฟังเสียงนั่นแหละครับท่านให้มาตัวนึงวันนั้นนะครับ ก็ได้ ครับขันแล้วอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ชอบไหมเติ้ลมาดูที่เติ้ล
ชอบครับ
ฮะ
ชอบครับ สวยดีครับ
ฮะ
ชอบอยู่ครับ สวยดีอยู่ครับ
สวยดี เนาะ พะเนียดมีแล้วไม้สร้างมีแล้ว ใช่ไหม
มีครบหมดแล้วครับ
ผมหมดแล้วโอ้พะเนียดกี่ทาง
ทางเดียวครับ
พะเนียดทางเดียว เอาซื้อมาเท่าไหร่ในเว็บ
แปดร้อยครับ
แปดร้อยนะครับอืม นะครับเนี่ย นกก็ต้องไปเลี้ยงให้คุ้นชินก็ หรือออกเลยก็ได้นะครับสักสองเดือนเนาะเดือนสองเดือนนี่แหละนะครับให้นกมันเข้าช่วงข้าวเหลืองพอดี นะครับก็สามารถคิดว่าน่าจะออกได้ นะครับสำหรับจะ ติดตามผลงานอยู่นะครับนะ ครับนี่ อ้าว เตรียมตังมาเท่าไหร่แล้ววันนี้
แปดร้อยครับ
แปดร้อย เอ้ยครูตั้งไว้แปดร้อยสิบบาท พอไหมล่ะ พอไหม
ไม่พอครับ
ไม่พอ
<chuckles>
ไม่พอตั้งไว้แปดร้อยสิบบาทนะครับไม่ลดแล้วนะเติ้ลเพราะว่า คือราคานี้ตายตัวเลย
<chuckles>
ฮะ จะไปเอาก่อนไหมสิบบาท
ไม่ <chuckles>
เอาอย่างนี้ นะ ไม่เอาถึงแปดร้อยหรอก
ครับ
นะ เอาอย่างนี้ ให้ฟรีไปเลย
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ให้ฟรีไปเลย นะไม่เอาสักบาท อ่าให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับไป ฝึกนะครับแล้วก็ ดีแล้วแหละนะครับมาเล่นนกนะครับเนาะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีเนาะเติ้ลเนาะ
ครับ
ครับเล่นนกดีไม่เสียหายหรอกครับ ครับให้มาเล่นนก เล่นอะไรไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าอย่าสิ่งที่ไม่ดีก็ อย่าไปทำนะอ่าโอเค
ครับ
เตรียมตังมาแปดร้อย ไม่ <laughs> เป็นไรเอาไปฟรีเลย
ครับ
นะครับผมเอา ยังไงเดี๋ยวครูจะติดตามนะฝากครูจะติดตามผลงานมันเนาะ
ครับ
อ่าโอเคนะครับผมเอาละพี่น้องครับก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสนับสนุนนะครับมือใหม่ อ่าเซียนใหม่นะครับในการฝึกเลี้ยงนะครับหัดเลี้ยงนะครับไม่ไป ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีหรือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะนอกจาก นั้นก็ช่วยงานพ่อแม่เนาะอ่าหลังจากที่เราว่างจริงๆนะเราค่อยไปต่อนกไปเล่น
ครับ
นะโอเคเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวครูจะพาไปต่อ
ครับ
นะครับเอาละพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้กับเซียนใหม่นะครับเซียนเติ้ลนะไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จานหนึ่งไหม จานหนึ่งไหม
หายากอยู่
ครับนี่ก็ให้ เซียนใหม่เรา <laughs> ทำเองหมดเลยนะครับอ่ากงเอาไปก่อนนะเติ้ลนะ
ครับ
อ่ากงเอาไปก่อน อ่า กงอยากได้ไหมหรือจะยังไงหรือมีกงอยู่
อยากได้อยู่ครับ ยังไม่มีกรงครับ
ฮะ เออเอาไปเลยทางนั้นเอาไปทั้งกงเลย นะ ผ้าอยากได้ไหมผ้า
ผ้าไม่เอาครับ
<laughs> ผ้าไม่เอาเลยนึกว่าจะเอาผ้าด้วยถ้างั้นก็ค่อยเอามาคืนคุณเนาะ ครับผมอ้าว ไปไปไป ทำไมคุมสูงจังเลยเนี่ย อ่าพื้นมันยังไม่ลงอยู่แล้วเราเอาลงอีกอ่าเห็นไหมเห็นไหม ครับ อ่าลงต่ำๆลงต่ำๆนะครับ มือใหม่เซียนใหม่นะครับอย่างนี้แหละนะครับค่อยๆฝึกค่อยๆหัดไป นะครับเดี๋ยวก็ คงจะ ชำนาญเอง อ่า <laughs> อ่า ถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงค่อย อ่า นั่นมาถามนะโทรมาถามนะเติ้ล
ครับครู
อ่า อย่าลืมอาหารจำได้ไหมล่ะว่ามีอะไรบ้างอาหารนะ
จำได้ครับ
อ่ามีอะไรบ้าง
มีหัวอาหารครับ แล้วก็มีดิน
อ่า
มีหินครับ
โอ
มีน้ำครับข้าวสาร
้ โอเค
เออ ข้าวเปลือก
โอเค ข้าวเปลือกนะครับ อ่าข้าวสารเอาไว้กินน้ำท่วม อ่า โอเค อ่านั่นแหละนะครับนี่แหละการไปซื้อนกจริงๆต้องเตรียมไว้นะเต้น
ครับ
อ่าต้องเตรียมผ้าไปด้วยนะถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์ นะอ้าวไป เดินทางปลอดภัยนะครับไม่ไกลหรอก ใกล้ๆนี่แหละนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรายงานคุณให้ฟังด้วยนะว่ามันขันมันอะไรยังไงเนาะ
ครับ
ไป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  อืม ดีแล้วครับพี่น้องครับ สนับสนุนนะครับ มือใหม่เซียนใหม่ ไปไป
ว่าเก่าครับสวัสดีครับ
ครับครับครับไปไป
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ